ครับหมอชื่อหมอพิสิทธิ์ตันติวัฒนากุล เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้มีบุตรยากที่ iBaby Fertility and Genetic Center ก็คือปกติแล้วเนี่ยหมอก็จะกระตุ้นไข่ ซึ่งถ้าไข่มีจำนวนเยอะเนี่ยก็สามารถกระตุ้นได้เยอะแล้วก็เก็บไข่ออกมาได้เยอะ ถ้าบางคนที่มีไข่จำนวนน้อยเนี่ยก็อาจจะเก็บไข่ได้น้อยลงนะฮะแล้วก็อาจจะ freeze จำนวนได้น้อยลง อายุที่แนะนำก็คือเป็นกลุ่มที่อายุน้อยนะฮะอย่างเช่น ยี่สิบ กว่าหรือ สามสิบ ต้นๆ ก็สามารถมา freeze ไข่ได้แล้ว ถ้าอายุเยอะเนี่ยคุณภาพของไข่เนี่ยอาจจะลดลง ซึ่งถ้าคุณภาพของไข่ลดลงเนี่ยหลังจากที่เรา freeze แล้วละลายออกมาใช้เนี่ยก็ทำให้คุณภาพลดลงหรืออาจจะตายไปได้บางส่วนนะฮะ ถ้าหลังจากที่ freeze ไปแล้วนะฮะโดยหลักการโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยก็สามารถ freeze ต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะ สิบ ยี่สิบ ปีเนี่ยหลังจากละลายมาแล้วเนี่ยก็ยังมีคุณภาพที่ดี ถ้าก่อน freeze ไข่เนี่ยคุณภาพของไข่เนี่ยยังดีอยู่นะฮะ ขั้นตอนการทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะต้องฉีดยาสักประมาณสักสิบวันนะฮะฉีดทุกวัน ซึ่งก็อาจจะเจ็บตอนฉีดยาแต่ไม่มาก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีขั้นตอนของการเก็บไข่ ซึ่งขั้นตอนการเก็บไข่เนี่ยก็จะใช้ยาสลบ ซึ่งในระหว่างการเก็บไข่ก็จะไม่มีความรู้สึกหรือว่าไม่มีอาการเจ็บ แต่หลังจากที่เก็บไข่เสร็จแล้วเนี่ยบางคนก็จะมีอาการเจ็บปวดหน่วงท้องน้อยเล็กน้อย ซึ่งสามารถให้ยาแก้ปวดก็สามารถหายได้ฮะ หลังจากที่ละลายไข่ออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีอัตราการรอดเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพของไข่ก่อนที่จะ freeze ไข่นะฮะ ถ้าคุณภาพของไข่ดีก่อน freeze ไข่เนี่ย ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นอัตราการรอดที่ปกติ แต่ว่าคนไข้ที่อายุเยอะแล้วมา freeze ไข่ หรืออายุน้อยคุณภาพไข่ไม่ดี หลังจาก freeze แล้วละลายออกมาแล้ว อัตราการรอดอาจจะลดลงตามคุณภาพของไข่ ก็คืออาจจะต้องมีการฉีดยากระตุ้นไข่เนี่ยประมาณสักสิบวัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการฉีดยาเร่งให้ไข่ตก หลังจากนั้นสองวันก็จะมาเก็บไข่ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณสัก สิบสองถึงสิบสี่ วันก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการครับ เก็บได้กี่ใบเนี่ยขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนว่าในแต่ละรอบนั้นเนี่ยเขามีไข่จำนวนกี่ใบ บางคนอาจจะมีแค่ห้าใบ บางคนอาจจะมีสิบใบ ยี่สิบใบ สามสิบ หรือ สี่สิบ ใบนะฮะ ขึ้นอยู่กับแต่ละรอบเขามีไข่ สะสมเนี่ยกี่ใบนะฮะ ซึ่งปกติพื้นฐานของไข่ที่มีเนี่ยเราก็จะกระตุ้นไข่ออกมาให้หมดนะฮะ แล้วก็เก็บไข่ออกมา แล้วเราก็จะเลือกไข่ที่มีคุณภาพดีหรือไข่ที่สุกมากพอที่จะทำการ freeze เพื่อนำเอาไปใช้ต่อไปได้นะฮะ ไอ วี เอฟ เนี่ยก็คือการที่เอาไข่กับอสุจิเนี่ยมาปฏิสนธิกัน ในหลอดทดลอง แล้วก็เลี้ยงตัวอ่อนไป ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเลี้ยงประมาณสัก ห้า วันหรือ หก วัน แล้วก็เลือกตัวอ่อนที่ดีเนี่ย freeze เก็บไว้ หลังจากนั้นก็รอประจำเดือนของคนไข้มาในวันที่สองเนี่ยคุณหมอก็จะเช็คร่างกาย แล้วก็ถ้ามีความพร้อมก็จะเตรียมมดลูก ซึ่งจะใช้เวลาประมาณสัก สาม สัปดาห์ พอหมอเห็นว่าพร้อมเนี่ยหมอก็จะละลายตัวอ่อนที่ freeze ไว้เนี่ยกลับมาใส่เข้าโพรงมดลูกต่อไปเพื่อทำการตั้งครรภ์ต่อไปครับ การเก็บไข่เนี่ยถ้าพูดในแง่ของจำนวนของไข่เนี่ย หลังจากที่เรากระตุ้นไข่เก็บไข่ไปแล้ว ก็จะมีประจำเดือนกลับมา หลังจากที่มีประจำเดือนกลับมารอบถัดไปแล้วเนี่ยจำนวนของไข่เนี่ย ก็จะไม่แตกต่างจากก่อนที่กระตุ้นไข่ เพราะในแต่ละรอบเนี่ยเขาจะมีจำนวนไข่ของเขาเองนะฮะถ้าเราไม่ได้ใช้ในรอบนั้นเนี่ยมันก็จะฝ่อไปเช่นเดียวกัน แต่ว่าหลังจากที่กระตุ้นไข่ไปแล้ว บางคนก็บอกว่าเอ๊ะคนไข้เนี่ยจะเป็นวัยทองอัตราการเป็นวัยทองเนี่ยเหมือนกับคนทั่วไป หรือว่าอายุที่เป็นวัยทองก็เท่ากับอายุของคนทั่วไปนะฮะกระตุ้นไข่เนี่ย แล้วจะโอกาสเป็นมะเร็งรังไข่มากขึ้นไหมอัตราการเกิดมะเร็งรังไข่เนี่ยของคนที่กระตุ้นไข่กับไม่กระตุ้นไข่เนี่ยไม่แตกต่างกันครับ